คอนเทนต์ค่ะคนโสดโผล่มาอีกแล้วค่ะ กับคู่รักดาราสุดน่ารักอย่างแบรี่ณเดชน์และยายาอุรัสยา ล่าสุดณเดชน์หรือพี่ยักษ์พี่ใหญ่ไกลปืนเที่ยงแห่งธี่หยดนางได้ลงคลิปอวดกล้าม อืม ไม่รู้ว่าจะอวดกล้ามหรือว่าอวดแฟนกันนะคะเนี่ย เพราะคลิปล่าสุดฮีเสิร์ฟกล้ามท้องแน่นๆราวกับมหาวิหารทองคำให้แฟนๆได้ชมกันลงไอจีส่วนตัว คือปกติเนี่ยฮีณเดชน์แกก็โชว์กล้ามให้เราเห็นเห็นกันอยู่แล้วละค่ะ แต่ว่าคลิปนี้นะมันพิเศษตรงที่มีหวานใจอย่างยายาเข้ามาในคลิปด้วย แถมฮีณเดชน์ก็โชว์ความแข็งแกร่งโดยการยกยายาเหมือนยกบาร์เบลให้เห็นกันจะๆไปเลยปี๊ดฟินน่ะแฟนคลับที่เข้ามาดูก็คือฟินจิกหมอนกันไปตามๆกันเลยค่ะ หรือว่านี่จะคือเคล็ดลับการปั้นกล้ามทองคำของพี่แบร์หรือเปล่านะ ที่มีกล้ามสวยๆแบบเนี้ยเพราะว่ามีบาร์เบลส่วนตัวสวยๆแบบนี้อยู่แน่ๆ แต่ว่าก็ว่าเถอะนะคะ ไม่รู้ว่าณเดชน์แข็งแรงหรือว่ายายาตัวเบากันแน่ เพราะฮีนี่ก็เล่นยกแล้วยกอีกยกแล้วยกอีกโชว์ความหวานจนมดขึ้นจอหมดแล้ว ก่อนที่จะวางสาวเจ้าลงแบบนุ่มนวลบนพื้น และจุบกันไปหนึ่งทีกรุบกรุบพาคนโสดที่เข้ามาดูกันไปตามๆกันเฮ้ยเหม็นความรัก คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ละค่ะ น้ำตาลขึ้น